มีผู้ชมท่านหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตว่าระบบชาร์จของเขาน่าจะมีปัญหาก็คือพอเสียบที่ชาร์จที่ไรเนี่ยอะแดปเตอร์ระเบิดทุกทีเลยทั้งๆที่วงจรไฟก็ต่อแบบปกตินะครับผม ถ้าการที่เราเสียบที่ชาร์จ แล้วที่ชาร์จระเบิดนะครับผม นั่นหมายความว่าการต่อสายไฟของเราเนี่ยมันจะต้องมีการต่อสายไฟ สลับขั้วกันนะครับผมจุดที่พี่โตสงสัยมากที่สุดก็คือจุดตรงนี้ครับผม ตรงช่องเสียบช่องเสียบชาร์จนะครับผม พี่โตคิดว่าสองขั้วเนี่ยขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย ต้องสลับกันนะครับผมถึงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัว อะแดปเตอร์ charger ระเบิดนะครับผมหรือว่าที่ชาร์จไฟระเบิดนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปหาสาเหตุกันนะครับผมพี่โตขออธิบายตรงนี้แป๊บนึงนะครับผมระบบไฟของเครื่องพ่นยาเนี่ยเขาเป็นระบบ ดี ซี นะฮะระบบ ดี ซี เราจะสลับขั้วไม่ได้เลยนะครับผมถ้าสลับขั้วปุ๊บจะเกิดการช็อตทันทีนะฮะทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเช็คนะครับผม สาเหตุที่จะทำให้สายไฟสลับขั้วได้จนเกิดการช็อตเนี่ยมันมีอยู่สามจุดด้วยกันนะครับผมนั่นคือสายไฟตรงขั้วแบตเตอรี่หนึ่งจุดนะครับผมสองก็คือระบบ ภายในนะครับ ระบบสายไฟภายในพวกนี้ ต้องมีสายไฟจุดไหนที่มันสลับขั้วกันก็ทำให้เกิดการลัดวงจรได้นะครับ แล้วก็จุดที่สามที่พี่โตคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตัว ที่ชาร์จระเบิดเนี่ย มาจากจุดนี้นะครับผมตัวเสียบชาร์จตัวนี้นะฮะ สายไฟขั้วบวกกับสายไฟขั้วลบเนี่ยน่าจะสลับกันนะครับผมแล้ววิธีตรวจเช็คนะครับผมง่ายมากๆเลยนะฮะพี่โตมีตัวอย่างให้ดูนะครับผม อันนี้คือด้านหน้านะฮะอันนี้คือด้านนี้นะครับผมส่วนด้านนี้คือด้านหลังที่เราต่อสายไฟมาใช่ไหมตรงนี้นะครับผมทุกคนสังเกตดูนะฮะ อันนี้เป็นตัว L ตรงนี้จะเป็นตัว N ตัว N คือ ขั้วที่จะต่อกับสายไฟขั้วบวกตัว L คือขั้วที่จะต่อเข้ากับสายไฟขั้วลบนะครับผมส่วนข้างบนอันนี้มันเป็นสายดินนะครับผมสายดินเราไม่ต้องต่อนะฮะเราจำแค่ N ต่อเข้ากับสายไฟเส้นสีแดงขั้วบวก L ต่อเข้ากับสายไฟเส้นสีดำขั้วลบแค่นั้นนะครับผม ทีนี้มันก็จะมาตรงกับ อันนี้ครับผมมันก็จะมาตรงกับตัว adapter charger หรือว่าที่ชาร์จของเรานะครับผม นี่ครับที่ชาร์จของเราเนี่ยมันจะมีสายอยู่ สองฝั่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับปลั๊กไฟบ้านนะครับผมที่เป็นสองขาแบบนี้นะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช่องเสียบสามรูแบบนี้นะครับผมเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกเหมือนกันนะฮะนี่ครับขั้วบวก อันนี้ขั้วลบนะครับผมอันนี้มันจะเสียบเข้ากับขั้วบวกอันนี้จะเสียบเข้ากับขั้วลบข้างบนเนี้ย จะเสียบเข้ากับ ขั้วตรงสายดินนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะฮะ บวกเข้ากับ N A ขั้วลบเข้ากับ L นะครับผม เพราะเวลาเสียบก็จะเสียบแบบนี้ นี่นะ ปึ๊บไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตรงขั้ว N อันเนี้ยจะต้องใส่สายไฟเส้นสีแดงที่เป็นขั้วบวก ตรงสัญลักษณ์ตัว L ตรงนี้จะต้องใส่สายไฟเส้นสีดำที่เป็นขั้วลบนะครับผม เครื่องชาร์จของแบตเตอรี่ลิเธียมก็เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ N ก็คือบวก L ก็คือลบนะครับผม ส่วนรูตรงกลาง ก็จะเป็นสายดินนะครับผม เพื่อนๆก็ต้องลองมาเช็คดูว่าสาเหตุที่เวลาที่เราเสียบชาร์จแล้วอะแดปเตอร์ระเบิดอ่ะก็ต้องมาดูว่าช่องเนี้ยเราต่อสายไฟถูกขั้วไหมนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะ ให้ดูใกล้ๆนะครับผม ให้ดูตรงสายไฟเส้นสีแดงนะครับผม ข้างๆสายไฟเส้นสีแดงมันจะมีตัวภาษาอังกฤษเขียนว่าตัว N อยู่นะครับผม ตรงขั้วสัญลักษณ์ตัว N เนี่ยพี่โตต่อสายไฟ เส้นสีแดงไว้นะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัว L พี่โตต่อสายไฟ เส้นสีดำที่เป็นขั้วลบไว้นะครับผม นี่นะ สายไฟเส้นสีแดงอันนี้นะครับผม มันก็จะมาต่อ ตรงสายไฟขั้วบวกที่เราจะต่อเข้ากับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับผม นั่นก็หมายความว่าถ้าเราต่อสายไฟสองเส้นนี้สลับกัน แน่นอนว่าทุกครั้งที่เราชาร์จเนี่ย อะแดปเตอร์ของเรา ระเบิดแน่นอนนะครับผม อันนี้คือวิธีตรวจเช็คนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหานี้นะฮะ ให้ลองเช็คตามวิธีนี้ได้เลยนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ